สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวแอมอยู่ป่าสวนยางครับ มาติดตามตัวเลขกับนาคน้อยครับผมยินข่าวว่าเพิ่นนี่เข้าหลายงวดแล้ว ปกตินี่เพิ่นสิให้แต่วันพระมื้อนี้หลังวันพระมื้อหนึ่งผมก็เลยมาสอบถามเพิ่นว่าจะมีตัวใดเด็ดๆให้ท่านผู้ชม ถ้าติดตามชมเบิ่งนะครับพูนเพิ่นอยู่ข้างหลังเพิ่นครับ ไปเบิ่งกันครับครับผมท่านผู้ชม นาคน้อยเพิ่นกำลังเฮ็ดให้อยู่ครับ
สิไล่ องค์ปู่ฤาษีเลยจ้ะเด็ก เวลาหนูกำลังกราบอธิษฐานจุดธูปแล้ว
ละ
แปลเด้อ
อืมครับครับครับ
เขาเฮ็ดแต่จังซี่
25ตัวเนี้ย แม่นบ่ แม่นบ่ครับท่านผู้ชมพอได้หาอย่างอยู่จังซี่สองติงไปติงมาก็แสดงว่า
นิ้วสาม
โอ้ 3นิ้วบ่
สาม สามแปด
ครับ
เอ้าบ่เที่ยงมองบ่เห็นครับท่านผู้ชม
แปด แปด
3 3 5หรือว่าเป็น8บ่
โอ้ยแปด
ตีเอาเด้อให้สุคนตีเอา
อ๋อเพิ่นให้ตีเอาเด้อครับท่านผู้ชม
305
ก่อนเราจะฟังความฝันเอ้าต้องหวัดดีกันก่อนท่านคนไทย
ซึ่งว่าหนูก็ตี
เอาเว้าเลยบัดนี้ความฝันเป็นจังได
หลังจากหา38แล้ว ฝันว่าไปเฮือนหลังเก่า เฮือนหลังเก่าก็คือบ้านเลขที่61บ้านเลขที่61ที่รอบนั้นเราเอาเลขที่เพิ่นให้น่ะ ที่เพิ่นพาไปเบิ่งในคุ้มสมบัติน่ะ ก็คือเลขตัวนี้141กับ415แล้วก็42ก็คือตามนี้ บัดนี้เอาเลข415ไปเสี่ยง กับฝันว่าไปเฮือนหลังเก่า เฮือนหลังเก่าคือบ้านเลขที่61หลังเก่าบ้านเลขที่61เป็นหยังคือฝันแต่ไปบ้านหลังเก่า ซึ่งกูเจกก็บอกแล้วว่า เลข มันตัวเก่า เลขตัวเก่านะอยู่ข้างกำแพงนะเราว่าจังซี่ แต่เราก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวนี้บ่
อืม
แต่ว่าบ้านเลขที่คือตัวนี้
อืม
ซึ่ง <coughs> หนูจับเอา614
อืม
614เนี่ย มาเสี่ยง เอา614มาเสี่ยงเพราะว่าบ้านเลขที่มันก็ 61เอา4มาเสี่ยง
แม่น
ก็คือว่าเพิ่มแค่6มา
จ้ะ
แม่นนี่ ฝันอีก เมื่อวานฝันว่าไปเฮือนหลังเก่าอีก
อิ่มแล้วบ่แมงวันตอม
ซึ่ง
พ่อ
ไปละเดี๋ยวเว้ากับแม่
อืม
บ้านเลขที่เนี่ย61แต่ว่าบ่ได้ขึ้นไปบ้านเลขที่นี่
อืม
กลับไปขึ้นบ้านเลขที่ของตากับยาย ก็คือ60
60
มันก็ใกล้กันจ้ะ60 61
คือ แม่นพอคือว่าหลังเนี่ย บ่ได้ย่างขึ้น
บ่ได้ขึ้น บ่ได้ขึ้น
อืม
แม่นแต่ดันไปขึ้นหลังนี้
หลัง
หลัง
60
60หลังปู่ย่าตายายตั้งแต่บรรพบุรุษ คือหลัง ซึ่งว่ามันสิมาลางบ่หรือว่ามันสิมาจังได แต่ว่าเมื่อคืน มานอนอีก เอาตัวนี้ละมาเสี่ยงอีก
บ้านเด็กดี
เพิ่นบอก ฝันว่าพ่อเพิ่นน่ะพาย่าง ย่างไปทั่วเลาะป่าเลาะลงไปทั่ว ไปตามหินนี่แหละ ไปไปมาๆเพิ่นบอกว่าไปอาบน้ำก่อนเด้อ
อืม
ซึ่งเพิ่นก็ไปแก้ผ้าอาบน้ำ อย่าลงนะคะอายุ41 มันไม่
อืม
อืมเอา
ไปไหน
เขาเตื้อยนี่บ่
พ่อ
แม่น
แม่น
อ๋อพ่อบ้านก็อายุ6 41คือกัน
ว่าเป็น 30 41นะ
เนาะเราเป็นเบิ่งคือจังบ่จะถึง 40 เนาะ
บ่เข้าเลย มือนี่ก็มาอีกแล้วแล้ว เราก็สี่ลงไปข้างล่างตัวนี้เด้อเราว่าเราสี่คือซึ่งเราสี่เป็น614นี่แหละ แต่ว่าเราจิ้มจังสี่นี่ตัวนี้เด้อ
โอ้ จิ้มตัวกลางบ่
ตรงกลาง ก็เป็น
ห้วย
จิ้มตัวกลาง
614หรือว่า674จังซี่บ่
นั่นแหละ
ซึ่งว่า นิวอย่าลืมว่าปูเจกเราเองว่าทำไมแค่นี้ลึกถึงแปลไม่ได้จักกะเจ็ด
อืมเจ็ดื
อ ม
เจ็ดใส่
อี141นี่141ทั้งที่เราจิ้มเนี่ย
จิ
<laughs> จะอยู่ไหนยังบ่จะนำเนาะ
นี่แหละเป็นบทเรียนจำไว้บ่
นี่แหละคือประเด็นเขา บัดนี้นิ้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วนิ้วมาอีกแล้วมาจิ้มนี่
ชื่อได้แล้วบัดนี้ จิ้มกลาง
อ๋อจิ้มกลาง
จิ้มกลางเออ
จิ้ม
614เนี่ยบ่ครับ
นี่เราจิ้มจังสี่เนี่ย
614นี่ล่ะก็เป็น
อ๋อเราจิ้ม 614
ปูพุ่ม
จิ้มจิ้ม
อืม
ปูพุ่มเราจิ้ม
ตรงเลขหนึ่งครับท่านผู้ชม
อืม ครับผมเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม
จิ้มตรงเลขหนึ่ง
เนี่ยเราจิ้มจังสี่เนี่ย
อืม
ก็เลยว่า หนึ่งบ่ 614
งงมาก เจ็ด
ตัวหนักหน่อยนี่ จะแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนี่จะนักแน่นเป็นตัวใดเอาเขียนให้เนี่ย คันตัวเจ้าของชื่นชอบอะนะเพราะว่าเป็นหยังต้องถามนาคน้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่านาคน้อยเพิ่นเป็นคนมีโชคมีดวงเพิ่นจะแปลแม่นเฮาก็ต้องรอเบิ่งคำเพิ่นแปลความคิดของเพิ่น
เลขที่จริงมันก็บ่ได้หลายหาง
เอาเลย
ครับผมท่านผู้ชม นี่แหละครับ
เอา
เลขพญานาคน้อย
มีปูเนี่ย อันนี้หลายเที่ยแล้ว
ตัววงกลมสีแดงๆนี่เพิ่นมั่นใจเด้อครับตัววงกลมสีแดงๆนี่
กบก็ได้
ตัวนี้สองตัวหางครับผม สำหรับทริปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันทริปหน้าครับผม เฮงๆรวยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเลยด้วยครับ
จำชื่อได้แต่ว่า
สวัสดีครับ